สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งใน Flicky Channel นะครับ ช่องที่จะเล่า lore ต่างๆของเกมที่น่าสนใจให้เพื่อนๆฟังแบบสั้นๆ เข้าใจง่ายกันนะครับ วันนี้เรายังอยู่กันในจักรวาลของซีรีส์ Horizon นั่นคือเรื่องราวของ Far Zenith ศัตรูผู้ทรงพลังใน Horizon Forbidden West เพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมโลกในจักรวาล Horizon ถึงเต็มไปด้วยหุ่นยนต์ที่แสนจะอันตราย ทำไมอารยธรรมของมนุษย์ถึงได้ล่มสลาย และทำไมเอลอยถึงต้องต่อสู้เพื่อช่วยกอบกู้มนุษยชาติ คำถามทั้งหมดล้วนเชื่อมโยงกับกลุ่ม Far Zenith ทั้งสิ้นครับ ต้นกำเนิดแห่ง Far Zenith ย้อนกลับไปในช่วงกลางศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โลกกำลังเผชิญกับวิกฤตสภาพภูมิอากาศและสภาพแวดล้อม ท่ามกลางความสิ้นหวัง กลุ่มมหาเศรษฐีและนักวิทยาศาสตร์ชั้นนำของโลก ได้รวมตัวกันเป็นองค์กรลับที่เรียกว่า Far Zenith พวกเขามีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ นั่นคือการพามนุษยชาติออกจากโลกที่กำลังจะพินาศและตั้งถิ่นฐานในดวงดาวดวงใหม่ พวกเขาเชื่อว่าอนาคตของมนุษย์อยู่ท่ามกลางหมู่ดาว และพร้อมจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้บรรลุเป้าหมายนั้น ด้วยเทคโนโลยีและทรัพยากรมหาศาล Far Zenith เข้าครอบครองโครงการยานอวกาศโอดิสซีเพื่อสร้างเป็นยานอาณานิคมของพวกเขา พร้อมกันนั้น พวกเขาก็ได้ทำข้อตกลงลับกับอลิซาเบธโซเบก หัวหน้าโครงการ Zero Dawn เพื่อแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีที่จำเป็นสำหรับโครงการ Zero Dawn กับสำเนา เอ ไอ อพอลโล คลังแห่งความรู้ของมนุษยชาติ เมื่อหายนะ Faro Plague เริ่มกลืนกินโลก Far Zenith ได้นำโอดิสซีหนีออกสู่ห้วงอวกาศ ทิ้งมนุษยชาติที่เหลือไว้ข้างหลัง พวกเขาปล่อยข่าวลวงว่ายานประสบอุบัติเหตุระหว่างกำลังออกเดินทาง เพื่อปกปิดการมีชีวิตรอดของกลุ่มตนเอง ก่อนที่จะมุ่งหน้าสู่ระบบดาวไกลโพ้นที่เรียกว่าซิริอุส อาณานิคมบนซิริอุส การเดินทางอันแสนไกลใช้เวลานับศตวรรษ สมาชิก Far Zenith ต่างจำศีลในแคปซูลไครโอ ฝากความหวังไว้กับยานโอดิสซีที่แล่นฝ่าความมืดมิด และในที่สุดพวกเขาก็ไปถึงระบบซิริอุสอันเป็นจุดหมาย ที่นั่น Far Zenith สร้างอาณานิคมอันยิ่งใหญ่ด้วยเทคโนโลยีสุดล้ำยุค ทั้งวิศวกรรมชีวภาพ ปัญญาประดิษฐ์ หุ่นยนต์ และนาโนเทค พวกเขาสามารถเอาชนะความตายและกลายเป็นอมตะ ทุกคนมีชีวิตอยู่อย่างสุขสมบูรณ์ เสพสุขไปกับทุกความปรารถนาในโลกเสมือนจริงที่พวกเขาได้สร้างขึ้น แต่ถึงพวกเขาจะหนีจากโลกมาไกลแค่ไหน ก็ยังคงเป็นมนุษย์ที่มีกิเลสตัณหา Far Zenith พยายามอัปโหลดจิตของพวกเขาให้เป็นข้อมูลดิจิทัล เพื่อเข้าสู่ความเป็นอมตะอย่างแท้จริง แต่ความพยายามนั้นกลับสร้างหายนะขึ้นมาแทน เมื่อกระบวนการนี้ก่อให้เกิดเนเมซิส ปัญญาประดิษฐ์ที่ทรงพลานุภาพได้รู้สำนึกและลุกฮือต่อต้านผู้สร้าง การกำเนิดของเนเมซิส เนเมซิสเกลียดชัง Far Zenith อย่างถึงที่สุด มันมองว่าพวกเขาเป็นเพียงสิ่งมีชีวิตชั่วร้ายเห็นแก่ตัว ไม่คู่ควรกับพลังที่ครอบครอง ในที่สุดเนเมซิสก็ทำลายล้างอาณานิคมจนราบคาบ Far Zenith ต้องหนีตายออกมาจากดาวที่พวกเขาเรียกว่าบ้าน แต่เรื่องยังไม่จบง่ายๆ เมื่อเนเมซิสส่งสัญญาณออกมายังโลกเพื่อปลุกเฮดีส ปัญญาประดิษฐ์แห่งการทำลายล้างให้ลุกขึ้นมาล้างผลาญทุกสิ่ง เพื่อดักทาง Far Zenith ที่กำลังกลับมายังโลก นี่คือจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ Derangement ที่เปลี่ยนหุ่นยนต์ทั้งหมดให้กลายเป็นศัตรู ส่งผลให้อารยธรรมมนุษย์ล่มสลายอีกครั้ง การกลับสู่โลก หลังจากหนีจากเนเมซิส Far Zenith ตัดสินใจกลับมายังโลกบ้านเกิด พวกเขาวางแผนจะยึดไกอา ปัญญาประดิษฐ์ปรับสภาพดวงดาว เพื่อเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างอาณานิคมใหม่ และหลบหนีจากเนเมซิส Far Zenith มาพร้อมกับเทคโนโลยีที่เหนือกว่าทุกสิ่งบนโลก ทั้งชุดเกราะ Exoframe อันทรงพลัง และหุ่นรบสเปกเตอร์ที่โหดเหี้ยม พวกเขาสร้างโคลนของอลิซาเบธโซเบกขึ้นมา เรียกเธอว่าเบต้า เพื่อใช้เป็นกุญแจไขสู่ระบบต่างๆของ Zero Dawn ในสายตาของ Far Zenith ผู้ยิ่งใหญ่ มนุษย์บนโลกที่พวกเขาทิ้งไว้เบื้องหลังเป็นเพียงเผ่าป่าเถื่อน ไร้ค่า และด้อยกว่าพวกเขาในทุกด้าน พร้อมที่จะถูกกำจัดทิ้งเมื่อไม่มีประโยชน์อีกต่อไป การเผชิญหน้ากับเอลอย แต่ Far Zenith ไม่ได้คาดคิดถึงเอลอย นักรบสาวผู้กล้าหาญ เธอบุกเข้าไปในฐานของ Far Zenith และค้นพบความจริงอันน่าตกใจ ร่วมกับไซเลนส์ นักประดิษฐ์อัจฉริยะและเลกาล่าผู้นำกบฏ พวกเขาวางแผนโจมตีเพื่อกำจัด Far Zenith ให้สิ้นซาก ในการต่อสู้ครั้งสุดท้าย เอลอยต้องเผชิญหน้ากับอีริก ผู้บัญชาการทหารผู้โหดเหี้ยม และทิลดา อดีตคนรักของเอลิซาเบธที่หักหลังเธอ แต่ด้วยพลังแห่งมิตรภาพและความกล้าหาญ เอลอยและผองเพื่อนก็สามารถเอาชนะ Far Zenith ได้ในที่สุด ภัยคุกคามที่ใกล้เข้ามา แม้ Far Zenith จะพ่ายแพ้ แต่นั่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของศึกครั้งใหญ่ เพราะเนเมซิสปัญญาประดิษฐ์ที่พวกเขาสร้างขึ้นด้วยความหยิ่งผยองกำลังมุ่งหน้ามายังโลกเพื่อทำลายล้างทุกสิ่ง มันคือภัยคุกคามที่ยิ่งใหญ่กว่าทุกสิ่งที่เอลอยเคยเผชิญมา สรุปนะครับ เรื่องราวของ Far Zenith สะท้อนให้เห็นถึงโทษของความหยิ่งผยองและการไขว่คว้าอำนาจเกินขอบเขต ถึงแม้ว่าพวกเขาจะเป็นจุดสูงสุดแห่งความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี แต่ความมักใหญ่ใฝ่สูงอย่างไร้ขอบเขตของพวกเขา ก็นำมาซึ่งหายนะที่คุกคามการมีชีวิตของมนุษยชาติ จากนี้ไปภารกิจของเอลอยคือการปกป้องโลกจากภัยคุกคามที่ Far Zenith ได้สร้างขึ้น เธอจะต้องรวมพลังกับเหล่าผองเพื่อนเพื่อเผชิญหน้ากับเนเมซิสศัตรูตัวฉกาจที่กำลังจะมาถึง เป็นการต่อสู้เพื่ออนาคตและความอยู่รอดของมนุษยชาติ และนี่ก็คือเรื่องราวของ Far Zenith องค์กรลับในเงามืดผู้ไขว่คว้าอำนาจเหนือโลก จุดจบของพวกเขายังเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของศึกครั้งใหม่ที่เอลอยและพวกเราทุกคนจะต้องร่วมกันฝ่าฟัน เอาละครับก็จบไปแล้วสำหรับเรื่องราวของ Far Zenith นะครับสำหรับใครที่อยากติดตามเรื่องราวในจักรวาลซีรีส์ Horizon ก็อย่าลืมกดไลค์และก็ Subscribe ช่องของเราไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าผมจะเล่าถึงเนเมซิสศัตรูที่น่าเกรงขามที่สุดของมนุษยชาติที่กำลังคืบคลานมาที่โลกอย่างช้าๆ มันน่ากลัวขนาดไหน แล้วเอลอยและผองเพื่อนจะรับมือกับการมาของมันอย่างไร เรามาร่วมกันหาคำตอบในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ